ครับมาพาไปชมครับชมบ้าน วัดกันเนาะ วัดโนนพัฒนาตำบลเมืองศาสตร์ครับ วันพรุ่งนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนมีงานใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูไปเตรียมงานกันผมเขาก็เปลี่ยนดินไม่ได้วันที่สิบสี่พฤศจิกายนแปดนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาชม มาบอกบุญ พอลูกสาวผมก็มา เผื่อใครจะมาทำบุญทำทานครับ ทางเขาก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีไฟแต่ก็คือก็ต้องติดไฟ ครับ แค่เขาเป็นวัดละมั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่สำนักสงฆ์ ก็ไปดูยังไงเนี่ย ทางเขาทางไหน ป่าช้าอันนี้ป่าช้านะครับ <laughs> เขาพิษทางป่าช้า <laughs> อ่า นี่นะครับ เขานี่ครับ มาดูนี่ครับ ไม่กำลังใจครับ ครับ คนพื้นถิ่นนะจะมีงาน มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมาดู เข้ามาว่าละครับ โอ้หลังคา ครับ มาขายของเนี่ย
มาขายเสื้อผ้าค่ะคุณ
ครับครับ
ครอบครัวของคุณ
มา พระประธาน
เกสโลวัดจันทัน ร่วมหล่อพระประธานอุโบสถนะครับ
โอ้
เป็นเจ้าภาพแท่งทอง
ศาลา
หนึ่งพันบาท คุณ เยาวมาศชาติภูกาห้าร้อยบาทคุณจันใจคุณประสิทธิ์ โยมสิริวัฒน์ทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
นี่ก็
นางสาว สุ
อันนี้ก็เตรียมครับ พรุ่งนี้ครับ
นางสาวสุวรรณีบุญกลาง
สวัสดีครับ
นางสาวสุวรรณีบุญกลาง
ผมมีงานอะไรเนี่ย
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
เททองวันไหน
นางสาวสุกัญญาบุญกลาง
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อย
เททองวันไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จ้ะวันที่สิบห้าจ้ะ
บาท
พรุ่งนี้สิบห้า
คุณติ้วคุณบุญช่วยกอเงิน
จ้ะมาร่วมกันนะจ้า
มีมีกิจกรรมตอนเช้าเนี่ยมีไอดึง
กลางร่วมเป็นเจ้าภาพ พร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้า
มี
สวัสดี
ภาพแท่ง
มีชื่ออะไรก็จะ
ครับ
ทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
มีพระเทศค่ะเทศตองธรรมาสจ้ะ
ตอนเช้า
ประมาณจักเที่ยงเนี่ย
ตอนตอนเที่ยง
แต่เราแต่เททองน่ะประมาณห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นจ้ะ
อ๋อแล้วก็มีมโหสพอะไรไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีอ๋อแล้วก็มาทำบุญได้เนาะ
ถ้าห้ามจัด
คุณกาชิตคุณกานอนพร้อมครอบครัวนะครับอันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
อ๋อช่วงนี้ก็ห้ามจัดเนาะเออลืมไป เนี่ย ครับเออเดียก็
มหรสพแล้วพอดีก็ห้ามจัด
ห้าร้อยบาท นางสาว
ครับผม <laughs> พรุ่งนี้เนาะมีพรุ่งนี้เนาะ
บรรลักษณ์โป่งสันเทีย
โอเคครับ
พร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทอง
ครับ อันนี้ก็
หล่อพระประธานหนึ่งพันบาทคุณสุทินกิติ
ครับผม <laughs> ไปดูกันครับ
ธีรกุล
เยี่ยม
ทองหล่อพระประธานโยมปานี
มาดูเตรียมการครับ
คุณปานีนะครับโป่งสันเทีย
รอพระ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
นะครับ
หนึ่งร้อยบาท
อย่าลืมมาด้วยพรุ่งนี้ครับสิบห้าพฤศจิกายนหกแปด เจ้าอาวาส
หนึ่งพันบาทนะครับอันนี้
ต่างๆร่วม
คุณปีชา
เตรียมการครับสาวเททองห้าโมงเย็น
คุณปีชาคุณกำไรพุทธกลางร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท คุณเบญจวรรณงามเข็มกลางร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
นี่ก็มา
คุณกองศิลป์กาดกลางและครอบครัว
นี่ก็มาเตรียมการ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อ
หล่อพระประธาน
คุณสำเริงขายสูงเนินร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองร้อยบาท
นี่ครับ
คุณพินิจคุณอมรดา โยมชมพุนเจ้ากลางนะครับอันนี้คุณชมพุนเจ้ากลางด้วยนะครับ
อันนี้ก็เตรียมการนะครับหล่อ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานหนึ่งพันห้าร้อยบาท
เตรียมหล่อพระประธานนะครับ
คุณดวงเดือนแจงกลางร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน ห้าร้อยบาท นางสาววริการชัยชนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานหนึ่งพันห้าร้อยบาท
นี่ก็เตรียม
คุณสมศักดิ์คุณ
ครับ
วรดาเนียงสันเทียนะครับอันนี้เป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
เตรียมการครับ ช่างทองมาจากไหนไม่รู้ครับ เตรียมการนะครับ
คุณกัง ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานหนึ่งพันบาท
สวัสดีครับ
คุณวัชรพงศ์บุญชอบ
สวัสดีครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
พรุ่งนี้มีจักโมงจักยามกิจกรรม
สี่โมงเย็นค่ะ
คุณวาสนาการรุ่นเรือง
เราตอนแต่มาจะเช้าได้เนาะ
ค่ะ มามีเพลแล้วก็มีเทศ
แล้วก็คุณ แล้วก็นางสาวกนิกาซึมกลาง
ตอนบ่ายสองบ่ายสาม
ตอนเช้าก็มาทำบุญได้แล้วก็มีเทศดาครับ
แล้วก็นายธีรพัฒน์ไพเขียวและพร้อมครอบครัว
เลี้ยงเพลพระแล้ว
เลี้ยง
นะครับอัน
ก็
เพลพระ
นี้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็มีเทศ
แท่งทองหล่อพระประธานห้าร้อยบาท
สี่ห้าโมงเย็นก็เททอง มี
คุณไพฑูรย์กาดการดอนพร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพ
สี่โมงเย็นก็เริ่ม
อ่า
แท่งทองหล่อพระประธาน
พิธีบวงสรวง
อ่า
ห้าร้อยบาท
ส่งให้ผมตรงไหนกันนะไทยไทยก็ได้ครับ
คุณตากอใจเจือเจมสารน้อย
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
ใช้เจ้าภาพมาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาธุระก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาธุระก่อนธุระก่อน
ห้าร้อยบาท
โอเคครับ
คุณสมศักดิ์สำรวม
อันนี้ก็มา
คุณสมจิตผมงามทองหล่อพระประธาน
กันด้วยครับพรุ่งนี้ครับ เอ่อถึง
สอง
ถึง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 
หมื่นบาทนะครับอันนี้
เอ่อสี่ห้าโมงเย็นก็มีการหล่อพระประธานโอเคครับวัด
คุณจำลองสำรวมและครอบครัว
โนนพัฒนา
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
ตำบลเมืองศาสตร์อำเภอสูง
ห้าร้อยบาทตรงเรากลางพร้อมครอบครัว
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่ง